ชอบให้ไลฟ์ตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันมากกว่า รู้สึกว่าชอบไลฟ์ตอนเช้าเพราะว่า
แค่มีเธอเท่านั้นก็พอแล้ว ใจของฉันนั้นไม่อาจเปลี่ยนแปลงไปโปรดจงรับรู้ไว้ฉันจะรักแค่เธอ
ขอเงินไปคอนเสิร์ตหน่อยค่ะ นี่ทำงานหาเงินเหมือนกันครับ น้องพันธุ์ป้ายยาเพลงนี้ ใช่ครับเบอร์ไทย
อาจไม่ใช่รักแรกพบแต่ยิ่งคบก็ยิ่งรักไม่มีคำไหนไทยทักแต่ฉันรักเธอหมดใจ เหมือนเป็นคู่แท้ที่สร้างมารู้เลย
เดี๋ยวหนูจะเต้นเพลง คิดว่าติ๊กตอกตอกอันต่อไปน่าจะเต้น มีสามอันที่อยากจะสามอันด้วย สามอัน มี Hit Me Up ละหนึ่ง เห็นมีแต่คนเรียกร้อง Hit Me Up ละหนึ่งแล้วก็ ชอบทุกตอนใจทุกเช้าทำงานอ่ะ มีสมาธิทำงานเอ้า ทำไมเล่า
เนื้อคู่ของฉันคือเธอคนเดียว
Hit Me Up ก็เพลงแบบคอนเทนต์ จีนอันหนึ่งจีนไม่รู้จีนไหมแต่ว่าเห็นแล้วมันเท่ดี จะไลฟ์ให้ครบ40 นาทีค่ะจะได้สบายใจไป นี่เพลงนี้หนูชอบ โอ้คนหนูอยากไปแคทที่เชิร์ตมีพี่ลำไยไหทองคำหนูซื้อตั๋วเครื่องบินบินลงมาเลยดีไหมไม่รู้ตอนนั้นอยู่กรุงเทพหรือเชียงใหม่ แต่เจ้าชู้ออกมันจะเยอะมากเลยนะ จีบเธอไม่ได้ ไม่เอาหนูเอาเพลงนั้นมันแปลกๆ ที่คิดถึงเธอ บ่อยครั้งที่คิดเรื่องเธอ เธอลับไป บ่อยครั้งที่พยายาม Did you enjoy Japan? Yes, I really enjoy in Yamanouchi and Japan. But I ต้อง have รถยนต์ก่อนเพราะว่า because รถไฟฟ้าใต้ดิน คนเยอะมากรู้สึกว่าเพิ่งมาใช้ชีวิตอยู่แต่ใต้ดินเพื่อเดินทาง ไปครบๆจะได้ไป ต่อเดือนนี้ไม่ทันแล้วค่ะไม่ครบแล้ว ในหัวใจ ขอซื้อบัตรจับเกมไม่ให้ซื้อค่ะไม่ให้จับด้วย ดูได้อย่างเดียว มีไหมขับขี่ยังมีแล้วค่ะแต่ขับไม่เป็น ได้ตอบกลับมาไหมหนูไม่เห็นน่ะ ไม่รู้ตอบไหมแต่หนูไม่เห็น ได้เสื้อวงไหนหรอ วงลำไยไหทองคำคอนเทนต์ไก่เน่าไหมเฮ้ยใช่ใช่ใช่ฉันเป็นไก่เน่าดูดียายเพราะฉันตัวเล็กที่สุด ให้พอไป ฝึกนะ พอ ไปฝึกโหนรถไฟฟ้าไงพี่คิด ไปทำโปรเจกต์ตอนไลฟ์ไปกี่วันเสาร์โอเครอนะรอเสียงกรีดนะจ๊ะนะจ๊ะ ให้ลืมแค่เธอก็ลืมไม่ไหว เจ็บสุดท้ายก็เก็บไว้ทุกอย่าง แม้ไม่มีทางให้กลับไป ได้แต่จดจำมันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็แบกแผลไว้ ดี ไม่มีวันลือน เดี๋ยวเปิดไลฟ์ฟังเพลงโอเค รอดูลำไยในคอน จะได้เห็นกี่โมงเออไปเรื่อยๆไปตกไปจะน้อยลงนิดเดียว อยากทีวีญี่ปุ่นด้วยเย้ ชอบเพลงนี้ตอน หนูฟังแล้วหนูนึกถึงปู่หนูดูดิ อีกใจก็อยากจะลืมแต่อีกใจยังให้จำไว้ว่าฉันแพ้เธออยู่แล้ว ว้าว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  ว้าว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  ได้แต่จดจำวันที่ดีที่มีเธออยู่ในหัวใจ ต่อให้มันจะเจ็บเท่าไรแค่มีเธออยู่ในหัวใจ ก็แบกแผลนี้ไว้ ดี ไม่มีวันเลือนหาย แม้ทรมานแค่ไหน ขอแค่ไม่ลืมเธอไปเท่านั้นพอ กุ๊บ อุ๊ยกินอะไรดีตอนเช้าว่าแต่อยากกินกะเพราอีก คิดถึงแล้วเก็บต้องทำไงครับ ต้องมาหาครับ มาหาครับ อุ้ย love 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 ซ่อนเลยไม่อยู่ หนูแบบว่า ดีใจมาก เอ้ย ไลฟ์คืนไหนอีกดีเว้ย22ละกัน22เดี๋ยวไลฟ์ นี่ไง ช่วงนั้นแหละทุกคนเมษาแถวๆนั้น ไม่ต้นไม่ปลาย ทุกคนก็รีบลางานเลย ให้เจอกันง่ายคิดถึงจังเลย ไปเป็นพญานาคกันเดี๋ยวทุกคน จดจำผมด้วยนะ ทำไมจะไปไหน ไม่จำหรอก จะได้มาหาเยอะๆ ไม่จำ Yesterday today tomorrow กินอะไรยังไม่ได้กินเลยอะ Fun fair or event handshake <gasps> น่าไปหมดเลยอะพูดตรงๆ เรียกไม่ถูก <gasps> เจอกันเมษานะ ได้เลย กินข้าวยังไม่ได้กินเลยค่ะ จิ้มซ้ำไหม อย่าทำหน้าตลกอะไร ขำมากไหมฮะ ไม่มาเพลงนี้วันนี้แล้วกัน <laughs> เดี๋ยวนี้ตื่นเช้าเองโอ้ เพราะว่าอยู่ญี่ปุ่นตื่นเช้าทุกวันเลย หนูไลฟ์พรุ่งนี้อีกวันดีกว่า ทุกคนว่าอย่างไร พรุ่งนี้ไม่ไลฟ์ดีกว่าพรุ่งนี้เท่าไหร่ โอ้ my god มีเวลาซ้อมแค่3วันเท่านั้น Oh my gosh โอ้ เดี๋ยว อยากดูไลฟ์อยากดูไลฟ์ทุกวัน คนเริ่มมีอายุมักจะตื่นเช้าเองนะ ไม่คือไปญี่ปุ่นนะตื่นเช้าทุกวัน ก็เกือบอาทิตย์อะ อยากเจอแล้วอะ มาเจอดิพระรามเก้ามาเจอดิ มาเจอดิ ไม่ว่ามันจะยาก <coughs> ไม่ว่าจะนานเท่าไร เฮ้ยกินอะไรดีคิดไม่ออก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  แต่มีผลไม้อยู่ บอกเลยว่ากว่าน้องจะมาขนมหมดแล้วมั้งหนูจะกินคนเดียว สั่งข้าวกินหรือยังไม่ได้สั่งค่ะยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรดี รอเจอเหมือนกันนะครับได้เลย คิดถึงจังครับเหมือนกันครับ เหมือนกันครับหมามี คะน้าหมูกรอบ มีสับไหมครับไม่มี ไม่มีไม่มี MV ยังไม่ออกเนาะมีได้ไง ทำอะไรให้เราก็หายหน่อยได้บ้าง นั่นจริง จะบอกว่าจะดู ไม่รู้ว่ามันแบบ <laughs> คือหนูว่าไม่รู้ <laughs> คือหนู ไม่รู้ว่าจะมีแบบ กิจกรรมอะไรเงี้ยอีกเยอะไหมตอนแรกอะหนูคิดว่าจะแบบ จะลงอะไรเงี้ยแค่แบบปีละครั้งก็พอ แต่พอเห็นกิจกรรมอันนี้แล้วมันน่าสนใจ ไอ้แหละเริ่มขอเยอะแหละไม่ขอดีกว่า ให้มันเป็นคนที่ ที่อยากโหวตก็โหวต แต่อยากไปอีก แค่นั้นบอกเฉยๆไม่มีใครไม่อยากไปต่างประเทศหรอกใช่ไหม แล้วนี่จะทำงานด้วยอ่ะแต่ไม่เป็นไรรอปีหน้าก็ได้ เพราะว่าปีนี้ได้ไปมาแล้วอยากมาดูอุจิ แต่เอบียังไม่ออกหน่อยอ่ะ หน่อยอุ แต่ใกล้แล้วแหละพรุ่งนี้เลย <laughs> น้อยใจ หนูไลฟ์เดือนนี้ไม่ครบอ่ะเมื่อวานลืม4 นาที แต่วันนี้แค่เกมนะชดเชยได้ ข้าวไข่เจียวง่ายดิ กะเพราไข่ข้นนี่ หนูดูอายุน้อยร้อยล้านเขาเปิดร้านกะเพราไข่ข้นเลยอยากกินมาก หนูเลยกินกะเพราแต่หนูไม่ชอบกะเพราที่แบบมันแห้งและเผ็ดเกินไปอ่ะ ใช่แต่ดีนะบางร้านเขาก็แบบว่าให้แบบสั่งเผ็ดน้อยได้อะไรเงี้ย ลองก็ได้นะ ลองอะไรอ่ะ <laughs> ลองอะไรครับ หนูแบบกำลังจะได้ เงินมาสิริใช่ไหม แต่ว่า หนูอะก็เลยแบบโหลดแอปเก็บเงินเลย
ผู้เดียว
ใช่
แม้ว่ามันจะเหมือนเต้าใด
เต้าได้
หัวใจไอ้จะมีแต่น้องสัน
เราไม่เหมาะกับเพลงแบบนี้หรอกเราต้องเพลงนี้
เดี๋ยวพาย้อนวัยกันหน่อย ใครร้องตามได้
มาลามูเชา เอดูมาเชลยังคืออะไรอ่ะ เห็นไม่ชอบกะเพราแห้งใช่ เยแลมพี่กดหนูคนหนูจะบอกว่าหนูไปดิสนีย์แลนด์หนูเต้นยายแหลม <laughs> หนูเต้นยายแหลมแล้วแบบว่าคนญี่ปุ่นเขามาเดินเขามายืนดูแล้วเขาเต้นตามอ่ะแล้วแบบถ้าในคลิปหนูลงไปอ่ะถ้ามาดูเขินๆก็นั่นแหละคือเขาอ่ะมายืนดูหนู คือแถวนั้นอ่ะเขาไม่ได้เหมือนคนไทยที่แบบว่า ตรงไหนก็ตั้งเป็นคอนเทนต์เต้นได้อะไรเงี้ยเขาจะมีแต่ถ่ายรูปใช่ไหมแต่เนี้ยคือแบบหนูเต้นอ่ะ เปลี่ยนจากกินเป็นกิน เลี้ยงปะล่ะเลี้ยงก็ไป <laughs> เลี้ยงไหมล่ะอนิเมะเรื่องมาเชลที่เป็นจริงเหรอในนอฟอร์มีปะ ในฟิกเน็ตมีปะฟิกเน็ต แล้วเพลงไปเปิดเบาเลยขนาดนั้นปะ ทุกคนได้โปรด ได้หิ้วรองเท้ากลับมาปะได้หิ้วค่ะแต่ว่าหนูพยายามหาอยู่รุ่นหนึ่ง พยายามหาอยู่รุ่นหนึ่งเป็นรุ่น เป็นนั่นแหละ นี่ไก Air Force One สีน้ำตาลคือเจอแล้วคือพี่จ๊อบก็พาเดินหาแบบสุดๆอ่ะพี่แบบพี่จ๊อบไปร้านนี้มีแบบเดี๋ยวลองไปร้านนี้เดินเดินเดินกันไปเพื่อนๆคือต้องรอว่าหนูยังไม่ได้รองเท้าเลยได้มาคู่เดียวนอกแผนก็คือ ร้าน บาลานซ์นิว บาลานซ์นิวสีที่แบบหายากในไทยแล้วก็ถูกมาก สีมันจะเข้มเข้มคมคมหน่อยเพราะว่าแบบชอบมาก หนูมีแต่รองเท้าสีขาวหนูเบื่อหนูก็เลยชอบซื้อที่นั่น เลี้ยงได้ทั้งชีวิตเอ้ย งั้นจนกว่าจะหมดสัญญาอย่าเพิ่ง <laughs> ได้โปรด หนูพูดอะไรวะพูดอะไรไปวะเมื่อกี้ เป็นคนแบบนึกเรื่องไปเรื่อยได้สุดๆอะ แต่ว่าก็หาคู่นั้นไม่เจอหนูก็เลยปรึกษากันว่าเคยเจอแต่มันไม่เป๊ะอะมันไม่ใช่อะเขาบอกว่าเราก็เลยว่างั้นกดเว็บในไทยดีกว่าถึงจะแพงกว่านี้หน่อยแต่ว่าได้เป๊ะที่เราต้องการก็แบบจะได้แบบสบายใจไม่แบบไม่มานอยอะไรเงี้ย นั้นบาริวถูกต้องน้ำบาริว ไม่สนใจแอร์แม็ก90บ้างหรอหนูรู้สึกว่ามันแข็งอะเคยลองแล้วเลยแบบยังไม่เอาดีกว่า สำหรับหนูนะ หลบแบนแบบใด อาริกาโตบายบายอาริกาโต ไปญี่ปุ่นได้ศัพท์มาเพิ่มนะ ไดโจบุ เดสกา <laughs> ไม่ใช่ รู้สึกว่ากล้าคุยภาษาอังกฤษมากขึ้นแบบมีพี่อาไปด้วยเขาก็คือเราไม่มีใครแบบ professional ภาษาอังกฤษขนาดนั้นทุกคนก็แบบใช้ skill งูงูปลาปลาช่วยแต่ว่าคุยกันเข้าใจ ติดผลแบนจากคณิงใช่ คือตอนแรกหนูผวนได้แต่ว่ากลัวทุกคนไม่เข้าใจก็เลย ขนาดนี้ไก่ทุกคนยังไม่เข้าใจเลย เฮ้ย ทุกคนหนูจะไปจริงๆ คือที่เขาให้ส่งของขวัญส่งตั๋วคอนเสิร์ตมาได้ปะ ส่งตั๋วงานแคทให้หน่อย <laughs> อยากไปเดี๋ยวดูเอาค่าเครื่องบินเองนี่อยากไปดูพี่ลำไยเขาได้ขึ้นแบบ T-pop เลยนะโอ้ my god พี่ผวนเก่งมาก แล้วก็เจอของอันนั้นของอันนี้แหละ นี่ไก่แอร์ฟอร์ว่าสีน้ำตาลแต่ว่าเป็น X กับ Supreme พี่จะบอกเอ้ยมัน8,000 บาทมั้งลองดูไหมตอนนั้นใจขึ้นอะไรก็ได้แหละ โอ้โหเป็น <laughs> ไม่เอาแล้ว <laughs> ตอนนั้นใจขึ้น ดูในแอปเอา มันโอนบัตรไม่ได้หรอ <laughs> เอิญอายและเด้อ หนู ไปจริงๆไปฟัง ไม่ไปไม่ไปอยู่กับไอ้ฟัง หนูเด็กรุ่น5ปวดคำดิ้งไปนะ เราก็มี skill ในการเปิดแบรนด์แล้วค่ะนอนๆ ทุกคนว่าเราเสน่ห์เกินไปเปล่าถึงขั้นนอนไลฟ์กันแล้วนะโอนยังไงล่ะน้องอะโอนมาได้เหรอ หน่วย เอิญอายเนี่ยเด้อ ก่อสองโอ๊ย ซีซีตรงไหน ไฮมาทันไหม ทันอุ้ยอุ้ยตั้งรูปอะไรอ่ะรูปโปรูปอะไรอ่ะ มีใครอยากมาเล่นตกขวดกับหนูบ้างหนูรู้สึกว่ามันยากจัง มันยากอ่ะไม่น่ามีใครมาแน่เลย ทอดขอให้อร่อยได้เลยวันนี้กินกะเพราไข่ข้นนะคะทุกคนไป ตามกันได้ เรานอนไลฟ์พี่ก็นอนดู รูปหมา หนูว่าหนู อยากไปเรียนตัดต่อ เผื่อวันไหนที่แบบไม่ได้ตัดเนี่ยไปเลย ไปสมัครช่อง YouTube โน้น หนูเต้นเพลงนี้สัก10รอบก็น่าจะผอมอยู่ กอดกันกับเขา อ้าว มันค้างหรือว่า เอิญอายเนี่ยเด้อทำไมไม่มีใครพิมพ์คอมเมนต์เอาเพิ่ง อะไรคุยกับหนูแล้วไปแล้วอุ้ย40นาทีแล้วไปแล้วนะ เอาแล้ว40แล้วสบายใจและของอาทิตย์นี้ แต่ก็ไม่ได้อยู่ดีนะหนูไม่ไลฟ์แล้วทุกคนไลฟ์แค่นี้แหละ อย่าลืมนะมางานฟันแฟร์ด้วยนะ เจอกันนะทุกคน bye bye ค่ะ ปูปูปับปับไปก่อนกันนะพี่อาจารย์ยูครับ อาจารย์ยู กะเพราติดกันแสดงว่าป้าเจ้าของร้านลืม กะเพราโอ้ยเห็นกะเพราผิดนะคะคุณหนากะเพราต้องกะเพรานี่ เดี๋ยวมาย้อนดูได้เลยไม่น้อยแล้ว เจอกันพระรามเก้าครับไม่เจอกันคืนนี้ก่อน cast เกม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  สามทุ่มครึ่ง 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 สามทุ่มครึ่งเจอกันนะ บ๊ายบายทุกคนขอบคุณที่เป็นเพื่อนนะคะขอให้ตั้งใจ ทำงานด้วยนะอย่าลอกแลกนอกลู่นอกทางเยอะเกินไปเข้าใจไหม บ๊ายบาย เจอกันเจอกัน ไปทำงานที่เรารักกันโย่ เดี๋ยวนอนต่อแหละ